สวัสดีมิตรรักนักตกปลาขอต้อนรับสู่ Fishing Boy Channel สำหรับทริปนี้ผมออกมากับเหยื่อตัวหมานเหมือนเดิมนะครับผม เขียดซิ่งนะผมนะนะ สำหรับทริปนี้ก็ ฝากนะนะช่วยรับชมด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหน ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับนะนะ
อืม กัดแล้วนะผม มีไซส์แน่ตัวนี้ มีไซส์ปะวะ อืม อยู่ไหมเนี่ย อืมหลุดไปเยอะเหรอ จะหลุดมาได้ ติดมิ่นเลย มาแล้วผม ไซส์ก็พอได้ผม สามสี่ขีดได้นะครับนะนะ สี่ขีดน่าจะได้ครับเนี่ย ติดขอบปากเองครับ กว่าจะเอาขึ้นได้โอ้ติดผักนะผม มาเดี๋ยวตามต่อนะนะ กัดดีเหลือเกิน ไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อย ไซป๊อกครับผม อืม กัดนะครับผม ไปนะครับผม ไปแล้วฮะ สายเดินครับนะนะ น่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ ออกช้าๆอย่างนี้ครับผม หยุดครับ รอสายตึงนะ สายตึงก็วัด อือหือ ว่าจะมีสาย
ลากช้าๆแล้วก็จะมีไซส์นะครับ ไป เดี๋ยวตามต่อนะนะ อืม อื้อหือ ดูดข้างหน้าอย่างนี้เลย น่าจะไซส์ป๊อกครับผมนะ ส่งยาวๆครับผม เรียบร้อยครับ มาอีกหนึ่งฮะ เก็บแล้วตีต่อครับผม เซียวๆอยู่ อืม กัดนะครับผม วิ่งย้อนครับตอนนี้วิ่งย้อนนะครับนะนะ วิ่งย้อนมาข้างหน้าเลยนะครับผม เซ็ตฮุบนะฮะ โดนครับ อืม โอ้โห กลืนเลยครับตัวนี้ นี่ มาอีกหนึ่งครับผม กลืนเบ็ดเลยครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวตีต่อครับผม มันครับเย็นๆอย่างเงี้ยฮะ เขียดซิ่งครับผม โอเคครับนะนะทริปนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผม เย็นแล้วนะฮะ มาดูผลงานรวมนะครับผม สำหรับทริปนี้นะครับ กับทริปเขียดซิ่งครับผม ห้าแต้มนะครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ เดี๋ยว โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม เขียดซิ่งครับผม จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆเลยครับผม ช่วงนี้เริ่มมีเวลานะครับ ไปครับผม ฝากนะนะช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม สำหรับทริปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ